สวัสดีค่ะ มาพบกับกุ๊กไก่ Ford นะคะ วันนี้ไก่อยู่ที่โชว์รูม Ford เกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ๆแฟนเพจตอนเวลาเที่ยงๆนะคะ วันนี้ไก่ก็มีข้อมูลดีๆ มานำเสนอพี่ๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า รถที่มีฝาท้ายแบบเปิดแบบEasy Lift นะคะ เป็นรถแบบไหนนะคะ เป็นรถแบบไหน ค่ะ เป็นรถแบบไหนและเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ที่เริ่มมีฝาท้าย Easy Lift นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันไหนที่เราเริ่มมีฝาท้าย Easy Lift และฝาท้าย Easy Lift เนี่ยมันเป็นยังไงมันดียังไงมีน้ำหนักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ รุ่นที่ไม่มีฝาท้าย Easy Lift นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตามไก่มาเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น SLS นะคะ รุ่นนี้ SLS นะคะจะเป็นตัว สี่ประตูนะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ คันนี้สีขาวนะ อันนี้รุ่นนี้ไม่มีเพิ่มค่าสีนะคะ รุ่นนี้ SLS XLT XL Plus จะไม่มีฝาท้ายแบบ Easy Lift นะคะ มาดูกันว่าฝาท้ายธรรมดาจะเป็นยังไง น้ำหนักมันเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะ มา ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น SLS นะคะ ฝาท้ายเขาจะไม่ใช่เป็นระบบ แบบ Easy Lift นะคะ ฝาท้ายเขาจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะหนักเลยนะคะนี่นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยน้ำหนักจะหนักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะหนักมากเลยนะคะ มันจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็นฝาท้ายแบบEasy Lift นะคะ มันจะเบานะ อันนี้น้ำหนักจะเยอะนะคะ นี่อย่างนี้เลย เวลาปิดก็จะปิดยากนิดนึงนะ อ่ะนะคะ ตัวนี้คือรุ่นนี้คือไม่มี Easy Lift นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ฝาท้ายที่เป็นฝาท้ายที่มี Easy Lift นะคะ จะเริ่มตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเป็นต้นไปนะคะ มีสปอร์ต มีตัว Wildtrak Stormtrak นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นรุ่น Stormtrak นะคะ ตัว Stormtrak ตัวนี้ Stormtrak ก็จะมี 2 รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่น4x2 แล้วก็ 4x4 4x2 ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 1,279,000 บาทนะคะ ถ้าเป็น 4x4 ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,414,000 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวนี้ว่าฝาท้าย Easy Lift เป็นยังไงเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะคะ ความแตกต่างพี่ๆเห็นไหมคะ เบามากๆเลยนะคะนี่ใช้มือนิดเดียวเองนะคะ เมื่อกี้หนักมากขนาดเราใช้2มือยังหนักเลยนะคะ อันนี้มือเดียวสบายๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะสบายๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ นะคะ เพราะตัวนี้เราเป็นฝาท้ายที่มี Easy Lift นะคะ ผู้หญิงยกสบายๆเด็กก็เหมือนกันนะคะ เด็กตัวเล็ก ๆ ก็ถ้าเปิดถึงก็จะเปิดได้สบายๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับรุ่นที่มีฝาท้าย Easy Lift เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราทั่วๆไปนะคะ เพราะน้ำหนักมันจะน้อยมากเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น Stormtrak นะคะอ่ะเบามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะมีอีกรุ่นหนึ่งมารุ่น Wildtrak นะคะตัวนี้จะเป็น Wildtrak เนาะ Wildtrak เขาจะมี4x2 แล้วก็ 4x4 เหมือนเช่นกันนะคะ Wildtrak เราก็มีตัวเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแต่ตอนนี้รถมันจะน้อยมากเลยนะคะรถเราไม่ได้ผลิตเพิ่มเติมแล้วเนาะก็จะมี 4x2 4x2 แล้วก็ 4x4 นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ฝาท้าย Easy Lift ของเขาจะเป็นยังไงเนาะอ่ะ เบาเหมือนกันเลยค่ะพี่ๆจ๋าเบาเหมือนตัว Stormtrak เลยนะคะสบายใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะคะเหมาะสำหรับ ผู้หญิงหรือว่าคนที่ เด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะจะเปิดฝาท้ายขึ้นมาอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะเบามากๆเลยนะคะปิดเปิดปิดสบายๆเลยนี่อย่างนี้เลยนะคะข้อดีของเขานะคะน้ำหนักเบา เด่นๆเลยของเขาคือน้ำหนักเบานะคะใช้งานได้สบายมากเลยนะคะถ้าเป็นฝาท้ายที่ไม่มี Easy Lift หนักมากนะคะตัว SLS เมื่อกี้หนักมากทำให้เราไม่อยากจะเปิดไม่อยากจะเปิดไม่อยากจะปิดมันเลยนะคะเวลาจะเปิดทีก็ต้องให้ผู้ชายมาช่วยเปิดให้หรือว่า เรียกใครคนอื่นมาช่วยเปิดเนาะแต่ถ้าเป็นฝาท้าย Easy Lift แบบนี้นะพี่ๆจ๋าสบายๆเลยนี่เห็นไหมคะมือเดียวสบายๆเลยนะคะนี่คือ ข้อดีของเขานะคะข้อดีของตัวฝาท้าย Easy Lift นะคะพี่ๆจ๋าถ้าอยากจะได้แบบความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะการเปิดปิดนะคะหรือว่าเป็นรถที่ซื้อให้แฟนใช้อะไรแบบนี้นะคะให้แฟนให้ลูกใช้เราก็ มาดูแบบ3รุ่นตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นมาเลยจนถึงรุ่นตัวท็อปที่สุดคือรุ่น Stormtrak นะคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะอย่าลืมติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0656196145 นะคะหรือว่าทางเพจ Ford พระนคร by กุ๊กไก่ค่ะวันนี้ไก่ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ